สำบายดีมีความสุขกันทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้ คันบ่ฮักอย่ามาเว้า คือเอาเหลามาจักตอก จักบ่ถืกข้อยอบ่ถืกป้อง มันสิเสียวใส่มือเด้นางเอ๋ย <laughs> เอาละครับผม มาทักทายพี่น้องทุกคนตอนเช้าๆครับผม อยู่ทางหินซ้อนแก่งคอยครับผม พาพี่น้องทุกคนมาเบิ่งดอกทานตะวันกำลังบาน กำลังสิเงยหน้ารับตะเว็นนั่นเอง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่า ดอกทานตะวันนี่เขามีความสำคัญกับตะเว็นแนวใดเนาะพี่น้องทุกคนเนาะ ทิศตะวันตกอยู่ไส ดอกทานตะวันเขาสิจับทิศทางได้ดีมากๆ จับทิศทางได้ดีกว่าคนเฮา เขาสิหันหลังให้ทิศตะวันตก แล้วเขาสิพร้อมรับตะเว็นตอนตะวันขึ้นนี่ เฮาสิสังเกตเห็นได้ว่าดอกทานตะวันก้มหน้า เพื่อที่สิเงยหน้าขึ้นรับตะวันตอนเช้าๆนั่นเองครับทุกคน นี่ครับผม บรรยากาศมาอัปเดตพี่น้อง ให้พี่น้องทุกคนได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ว่าดอกทานตะวันนี่เขาก้มหน้าเพื่อที่สิเงยหน้ารับตอนเช้า ตอนรุ่งอรุณของเช้าวันใหม่นั่นเองครับผม เขาเงยหน้าเพื่อที่สิรับแสงแดดจากพระอาทิตย์เนาะครับเนาะ ตอนเช้าเนาะครับเนาะ เฮาสิสังเกตเห็นได้ว่าพระอาทิตย์อยู่ทางนี้เนาะครับเนาะ เฮาสิสังเกตเห็นได้ว่าพระอาทิตย์อยู่ทางนี้นี่ เห็นบ่ ดอกทานตะวันนี่เขาสิเงยหน้ารับพระอาทิตย์ตอนเช้าๆนี่ เขาสิจับทิศทางได้ดีมากๆกว่าคนเฮา ว่าทิศตะเว็นสิขึ้นตรงใดจุดใดนี่เขาสิเป๊ะเลยนี่ สังเกตเบิ่งเลยครับว่าสิเป๊ะคลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับเนาะ ซึ่งทุ่งทานตะวันแห่งนี้เนาะพี่น้องทุกคน ก็คือว่าอยู่หินซ้อนนี่แหละครับ อยู่หินซ้อนแก่งคอย สระบุรี ซึ่งก็อยู่หลังบ้านของผมเองนั่นเอง คันแนมไปทางนี้ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งบ้านเนาะ เนี่ย ถ้าแนมไปทางนี้นี่ก็สิเห็นบ้านอยู่ที่อยู่ทางนี้เนาะครับเนาะ นี่ สิเห็นบ้านเจ้าของ ก็ขี่รถมาทางนี้ ขี่รถออกมาจากบ้านนิดเดียวก็ฮอดแล้วทุ่งทานตะเว็น ทุ่งทานตะวันแม่นล่ะ โอ้ย เว็นเพิ่นว่าจักแนวใดดอก เว้าไทยเว้าลาว <laughs> เอาล่ะพี่น้องทุกคน มาทักทายพี่น้องทุกคนครับ บรรยากาศอุณหภูมิตอนนี้น่าสิประมาณ 18-19 องศานี่แหละ ประมาณนี้ มาอัปเดตบรรยากาศทุ่งทานตะวันให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งในฤดูกาลนี้นี่เพิ่นก็สิเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมกัน โดยเฉพาะแถวลพบุรี สระบุรีนี่สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับทุ่งทานตะเว็นเลยเนาะครับเนาะ เดินทางออกมาจากกรุงเทพฯก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนั่นเอง มาอัปเดตบรรยากาศทุกคนให้รับชมกันครับ สบายดีมีความสุขกันทุกคนครับผม สวัสดี